การมองโลกในแง่ดีเป็นที่ตั้ง ก่อเกิดหวังความสุขให้ทุกข์หาย อุปสรรคใดๆไม่ก้ำกราย สิ่งชั่วร้ายกลายร่างกลับทางดี มองโลกนี้ให้ดีเป็นสีสวย ฉาบไว้ด้วยความรักพร้อมศักดิ์ศรี ถ้าทุกอย่างเรามองไปในแง่ดี โลกใบนี้ก็สดใสในใจเรา กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง สิ่งที่เปลี่ยนร้ายให้ดี ที่ดีก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก ท่านผู้ฟังครับ ในวันพระใหญ่เช่นนี้ ในช่วงของหน้าเทศกาลเข้าพรรษา ผมก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ได้สร้างบุญกุศลตามเหตุและปัจจัย ตามกำลังของเรา ท่านผู้ฟังครับ ในวันพระใหญ่นั้นเป็นวันที่ทั้งสามโลกได้มีโอกาสสร้างบุญ รับบุญโดยทั่วถึงกัน นับว่าเป็นช่วงโอกาสที่สำคัญ ถ้าท่านผู้ฟังมีโอกาส ก็ขออย่าได้พลาดการสร้างบุญกัน ทั้งวัตถุทาน ธรรมทาน และอภัยทาน และถือโอกาสขออโหสิกรรมด้วยการอุทิศบุญให้แก่บรรพบุรุษผู้มีพระคุณ ให้ตนเองได้เป็นผู้มีมงคลในบุญกุศลบารมี ท่านผู้ฟังครับ ที่ผมได้เน้นย้ำในเรื่องของบุญมากมายหลายครั้ง ก็เพราะว่าบุญนั้นเปลี่ยนชีวิตได้จริงครับ ยิ่งในภาวะที่ทุกอย่างไม่ดีแบบนี้ และเชื่อว่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะเป็นกรรมที่ร่วมทำกันมานานและกำลังจะส่งผล สำหรับใครที่กำลังลำบากยิ่งต้องทำบุญให้มาก ใครที่ดีอยู่แล้วก็อย่าได้ประมาท เพราะไม่มีใครรู้ได้ว่าผลกรรมที่ไม่ดีที่เราได้เคยทำไว้นั้นจะมาส่งผลเมื่อใด ในบางครั้งก็มาแบบฉับพลัน เป็นกรรมตัดรอนในฝ่ายที่ไม่ดี ถ้ามาหนักเราก็อาจจะตั้งรับไม่ทัน เห็นมามากแล้ว ท่านผู้ฟังครับ ท่านที่กำลังประมาทในบุญ นึกว่าบุญของตนนั้นมากแล้ว หรือเข้าใจผิดคิดว่า ตนมีเงินมากมายถึงมีบุญมาก ไม่กลัวบาปกรรม ไม่เชื่อในบุญอีกต่อไป พอถึงโอกาสที่ผลกรรมมาส่งผล ก็อาจจะทำให้บ้านแตกสาแหรกขาด ถึงขั้นที่ว่าหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญนั้นให้เน้นด้วยความสบายใจ ด้วยจิตที่มีกำลังมาก ด้วยใจที่สะอาด ไม่ใช่เน้นที่เงินมากๆ ทำน้อยๆ ทำบ่อยๆ เท่าที่มีกำลัง ขอฝากไว้ว่าอย่าทำบุญแล้วตนเองต้องเดือดร้อนเป็นอันขาด หลังจากที่เราทำบุญทุกครั้ง ให้ตั้งจิตอุทิศบุญและอธิษฐานให้ตนเองมีจิตที่เป็นกุศล ปักหลักลงไปในสิ่งที่ตนเองปรารถนา และที่สำคัญคือจะต้องชอบด้วยธรรมด้วย และจะต้องทำเหตุใหม่ให้ตรงกับที่อธิษฐานไว้ ถ้าทำได้จะสำเร็จทุกประการตามบุญบารมีที่เราทำมา ท่านผู้ฟังครับ การหมั่นให้อโหสิกรรม และการขออโหสิกรรมในทุกวัน สามารถที่จะลดเวรลดกรรมไปได้เรื่อยๆ อย่าได้หยุด สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเงินทอง เรื่องการงานการเงิน ก็ให้หมั่นทำทั้งวัตถุทาน ธรรมทาน และอภัยทานเสีย พยายามสงบจิต สวดมนต์ภาวนา ปฏิบัติธรรมตามที่เหมาะกับจริตของตน หมั่นเพียรในการงาน เข้าใจให้ลึกซึ้งถึงกฎแห่งกรรม ถ้าถึงคราวที่ตกอับก็จะไม่เดือดร้อนมาก ถ้าเกิดว่าดีอยู่แล้ว ก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังพิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมครับ ท่านผู้ฟังครับ มาฟังเรื่องราวในทิศทางของความรักกันบ้าง ในครั้งนี้ผมก็มีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความรักมานำเสนอท่านผู้ฟัง กับหัวข้อเรื่อง รางวัลของคนที่รักเดียวใจเดียว คือการที่ต้องได้อยู่คนเดียว ท่านผู้ฟังครับ หลายครั้งที่คนรักจริง รักเดียวใจเดียว มักจะโดนทิ้งให้อยู่กับความจริงที่ว่า ไม่มีใครจริงใจ หาคนรักจริงได้ยากยิ่ง นั่นเป็นเพราะอะไรกัน เหตุผลหนึ่งก็คือ คนดีมักจะน่าเบื่อ ไม่ตื่นเต้นเร้าใจ เหตุผลต่อมาก็คือ คนที่ไม่รู้จักพอ และไม่เคยเห็นคุณค่าของคนรักจริง ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องนี้นั้น ทางพระพุทธศาสนาถึงได้กล่าวเอาไว้ว่า การที่คนสองคนรักกัน เป็นเพราะกรรมเก่าทำให้คนสองคนได้มาเจอกัน แต่จะเดินเคียงข้างกันไปจนถึงตลอดรอดฝั่งไหม นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าผลของการกระทำและศีลเสมอกันหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ ปัญหาหนึ่งที่เรามักจะพบเห็นบ่อยๆ ก็คือการที่คนคนหนึ่งดีมากๆ ทุ่มเทความรักให้อีกฝ่ายจนหมดใจ ยอมให้เขาเหยียบย่ำความรู้สึก ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็เพราะรัก แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาก็คือการนอกใจ การถูกคนรักหักหลัง แล้วจะทำยังไงล่ะ แน่นอนว่าไม่มีใครอยากเหงา ไม่มีใครอยากทุกข์ เพราะความรู้สึกโดดเดี่ยวมันว้าเหวสุดจะทน ท่านผู้ฟังครับ หากให้ตอบตามหลักการใช้ชีวิต เราจะต้องรู้จักหันกลับมารักตนเอง ดูแลตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้ววันหนึ่งเราก็จะเจอกับคนที่เขารักเราในแบบที่เป็น ท่านผู้ฟังครับ หากจะให้ตอบในการใช้หลักศาสนานำทาง ก็ควรยึดถือศีลข้อ 3 ให้มั่นคง อย่าได้ผิดลูกเมียคนอื่น หรือแฟนใครเป็นอันขาด ควรที่จะงดเว้น เพราะจะทำให้นำไปสู่ความเสื่อมของกามารมณ์ทุกสิ่งอย่าง ท่านผู้ฟังครับ จะเห็นได้ว่าคู่ชีวิตที่รักกันยืนยาว ล้วนแล้วแต่เคร่งครัดในศีลข้อนี้หนักหนา เพราะศีลข้อ 3 เป็นศีลที่ส่งผลเร็ว แรง ให้ผลอย่างรวดเร็วมาก หากยึดข้อนี้ได้ศีลข้ออื่นๆก็จะตามมา เราจึงมักจะเห็นคนที่ผิดศีลข้อ 3 ในข้อกามนี้ ทำให้นำไปสู่การผิดศีลทุกๆข้อทั้งปวง ทั้งโกหก กินเหล้า ลักทรัพย์ อาจร้ายแรงไปถึงการฆ่ากัน เพราะรักที่เกิดจากมือที่ 3 นั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ หากเราดีแล้วก็จงเร่งทำดีต่อไป หากเราดีแล้วแต่ยังถูกทิ้ง นั่นก็แสดงว่าคนที่ทิ้งเราไปนั้นไม่ดีจริงครับ ท่านผู้ฟังครับ และอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ มาฝากก่อนที่จะจากกันไปอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้กับหัวข้อเรื่อง ให้อภัยแต่ไม่สุงสิงด้วย ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินไหมครับว่า ให้อภัยแต่ไม่สุงสิงด้วย ท่านผู้ฟังครับ ทุกข์นั้นตกอยู่ที่คนเกลียด กรรมตกอยู่ที่คนเคียดแค้น คนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีกรรม คือคนที่ไม่เกลียด ไม่เคียดแค้นใคร ใครให้อภัยก่อนก็มีความสุขในชีวิตก่อน ให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาส ให้อภัยแต่ก็ไม่กลับไปคบ ท่านผู้ฟังครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ให้อภัยกับให้โอกาสนั้นมันคนละส่วนกัน การให้อภัยนั้นก็คือการยกโทษทางจิตใจในสิ่งที่เขาได้ทำผิดต่อเราทำให้ความรู้สึกของความโกรธแค้นของเราบรรเทาลง เรารู้สึกว่าเราให้อภัยเขาได้ เราจึงให้อภัย ให้อภัยโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ทำผิดกับเรานั้นจะเป็นอย่างไร เขาจะได้ชดใช้ หรือได้รับโทษหรือเปล่า เราก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่เราก็ให้อภัยเขาได้ เพื่อเป็นการปลดปล่อยความโกรธออกจากใจเรานั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งนั้นที่เราไม่ให้อภัยบางคน เพราะเราคิดว่าเราทำไม่ได้ หรืออาจจะเพราะในบางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะให้อภัยเขา เราจะเก็บความโกรธแค้นนี้ไว้ เพราะเขาไม่สมควรที่จะได้รับการให้อภัย แต่ในขณะเดียวกัน เรากลับไม่รู้ตัวว่า จิตใจที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นนั้น มาพร้อมกับความทุกข์ และมันก็จะทำร้ายเราเสมอ ท่านผู้ฟังครับ คนที่ทำผิดกับเรา เขาไม่ได้มารู้สึกผิดกับเราด้วย มีเพียงแต่เราเท่านั้นที่เป็นทุกข์ เพราะความโกรธแค้นที่ประทุอยู่ในใจของเรา เป็นการทำร้ายตัวเราเพียงฝ่ายเดียว ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งนั้น การให้อภัยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลับไปดีกับเขา แต่เป็นการที่ทำให้เราพ้นจากจิตใจที่เคยเคียดแค้นและเจ็บปวดต่างหาก ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินไหมครับว่า ให้อภัยแต่ไม่สุงสิงด้วย ยกโทษให้แต่ไม่กลับไปคบ ให้อภัยเขาเราสุข โกรธเขาเกลียดเขา เราก็ทุกข์เอง ท่านผู้ฟังครับ การให้อภัยนั้นเป็นการช่วยปลดปล่อยเราจากความทุกข์และความแค้น คนที่ทำได้คือผู้ที่ชนะ ไม่ใช่คนที่พ่ายแพ้ ท่านผู้ฟังครับ จริงๆ แล้วการให้อภัยกับการให้โอกาสมันเป็นคนละส่วนกัน เราให้อภัยแต่ไม่ได้ให้โอกาส เพราะการให้อภัยคือการยกโทษทางจิตใจ ที่จะปลดปล่อยตัวเราจากการถูกทำร้ายทางใจ แต่การให้โอกาสจะต้องมาพร้อมกับการพิสูจน์ตัวเองของคนที่ทำผิด ถ้าเกิดว่าคนที่ทำผิดไม่ได้กลับใจ ไม่ได้เสียใจ เราไม่จำเป็นต้องให้โอกาสเสมอไป และในบางครั้งเขายังอาจจะต้องได้รับโทษจากผลกรรมนั้น แต่ในส่วนของเราแค่ยกโทษให้เขา แล้วเดินหนีออกมา เอาความสุขของเรากลับคืนมาใหม่ ให้เป็นของเราด้วยการให้อภัยทำให้เราได้ชีวิตและความสุขของเรากลับคืนมาครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ และเหมาะสมต่อหลักการในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและคนรอบข้าง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ